ลงยาลายธงชาติจะสวยขนาดไหน นี่นะ โอ้โห มาดูครับ สวัสดีครับ ผมประสินอินดี้นะครับ มาเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยกับรายการนะครับ แกะกล่องส่องพระนะ วันนี้ผมได้กล่องวัสดุมากล่องใหญ่มากนะ กล่องใหญ่มากอาจจะบุบเบี้ยวนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมสั่งกับน้องชายผมเนี่ยเป็นรุ่นอะไร <laughs> จำไม่ได้ตลอดเลยนะครับ เป็นผู้ส่งก็คือน้องเฟรมนะครับ ชื่อเฟรมพงศกรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในกล่องเนี่ย มีอะไรบ้าง นี่นะ ยังจำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าสั่งแต่ละรุ่นบอกได้เลยนะครับ ว่าส่วนมากจะสั่งแบบข้ามเดือน เดือน 2 เดือน 3 เดือน เป็นปีก็มีบอกให้นะ อ๋อ นี่นะครับ โอ้ทำไมใส่กล่องใหญ่จัง ผมนึกว่ามีเสื้อแถมมาด้วยนะเนี่ย นึกว่ามีเสื้อแถมมาด้วย เป็นถุงแบบนี้นะครับ มาดูกันว่า คืออะไร โอ้พระสิน นะ น่าจะเป็นรายการพิเศษนะ ถ้าใส่กล่องแบบนี้ นะ โอ้โอเค เรียบร้อยรู้เรื่องนะครับ เป็น เหรียญยิ้มทวีทรัพย์นะครับ ยิ้มทวีทรัพย์ นะ รุ่นยิ้มทวีทรัพย์99โอ้ นะ เหมือนยิ้มละ500ไหมเนี่ย นะครับ <laughs> โอ้ตอนนี้มีอยู่2กล่อง เหรียญไหนเป็นเหรียญไหนผมก็ไม่รู้นะ2กล่องเนี้ยนะ ว่ะ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมขอโทรถาม ผู้สร้างก่อนแล้วกัน ฟังนะครับ
โครับ
ฮัลโหล
ครับพี่
ครับ ตัวทรงพระหยังมาให้ไอ้บ้างนี่ มันมีกล่องสีม่วงไอ้สีน้ำเงินกับสีแดงไหม
ยิ้มพี่ยิ้ม
ยิ้มนั่นแหละ ไอ้กล่องแต่ละกล่องนี่คือเนื้อหยัง
เนื้อ กองแดงคือเนื้อเงินอากาศทองคำกองน้ำเงินคือธงชาติ
อ๋ อธงชาติน้ำเงินเนาะ ปลุกเสกมือใดเนี่ย
เจ๊กี่มาเนี่ยพี่
ปลุกเสกวันที่25เมื่อกี้นี่บ่
แม่นแม่น
อ๋อถือว่าได้ไหวอยู่เด้ ก็เจ้าปล่อยก็เจ้าเล่นกันไปนี่ตอนนี้ ในกลุ่ม
ตอนนี้เขาไป รายการรุ่นเป็นเหรียญละ500พี่ตอนเนี้ย นั่นหน้ากากทองคำเหรียญ39หรือ99นี่แหละ
โอ้สร้างน้อยนะนี่ ธงชาติสร้างเยอะไหม
ชาติน่าจะ 199หรอมั้ง
199โอเคโอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลเนาะตอนนี้พี่กำลังทำคลิปลง YouTube อยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันใน YouTube เนาะโอเคเดี๋ยวคุยกันครับผม
โอเคครับ โอเคพี่
ครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับเมื่อกี้โทรไปคุยกับน้องละนะครับน้องชายผมที่เป็นผู้สร้างนะเขาสร้างรุ่นนี้มาเราจะดูเหรียญอะไรกันก่อนนะ สร้างแค่จำนวน 99 หรือว่า 39 ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูรายละเอียดมาให้อีกทีนึงนะแต่ที่แน่ๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือผมนะครับจองมา นี่นะครับ มีซีลแกะซีลมาเรียบร้อย ยิ้มทวีทรัพย์โอ้โห มาดู ว่าจะสวยขนาดไหน นะ หน้ากากทองนะครับหน้ากากทอง เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับเหรียญไม่ใหญ่มากนะโอ้เหรียญไม่ใหญ่มากนะครับถือว่าสวย สวยเลยนะครับดูหน้าหลวงพ่อสิครับ โอ้หลวงพ่อยิ้มเลย หลวงพ่อยิ้มเลยงานนี้ ยิ้มทวีทรัพย์นะครับยิ้มทวีทรัพย์ มาดูชัดๆกันครับ สร้างได้ดีนะทำได้ดีมากนะครับอันนี้คือเอาใยสีแดงๆออกก่อนน่าจะได้ชัด โอ้โหนี่คือหน้ากากทองคำนะครับยิ้มทวีทรัพย์ คุยพื้นนะครับลงยาแดง อ่ะดู โอ้โห ดูของหลวงพ่อนะ นี่นะครับ หน้าตาหลวงพ่อเหมือนนะ เหมือนหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อยิ้มเป็นรอยยิ้มของหลวงพ่อ เจอใครก็ต้องยิ้มตอบก่อนโอ้ย ผมดูด้านหลังละโอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะ คุ้มค่าจริงๆอ้าวเขาติดมาอย่างนี้ งั้นต้องเอาออกมาให้ชมกันชัดๆละ นะ เหรียญนี้นะ ผมรุ่นนี้ผมมีแค่2เหรียญแหละนะครับแต่ผมคิดว่าไว้จะเอาไว้เก็บนะไว้เก็บเหรียญสวยๆอย่างนี้หายากนะครับตอนนี้หลวงพ่อท่านอายุ99ปีเนี่ย ได้เหรียญอย่างนี้มานี่โหยพุทธคุณเลยนะโอ้โห สวยๆนะครับมาดูด้านหลัง นี่นะครับ ดูไก่นะครับไก่คู่ ดูไก่คู่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูเลข ไก่นะลงยาไก่ ไก่ก็โอเคนะครับรวยตรงกลางด้วยนะ มีตัวยันด้วย โอ้โห นะ มีไก่เล็กด้วยนะครับมีไก่เล็กด้วยสองฝั่งหรือฝั่งเดียวต่อไก่นะครับเป็นโค้ดนี่ ไก่เป็นโค้ดมาดูเลขกันนะครับ เลข29นะครับเลข29เลข29เลขสวยนะเลข29นะครับ โอ้โห เหมือน93เลยนะเนี่ย93ตัวเลยนะเนี่ย ศูนย์รวมเลยนะครับศูนย์รวมเลย93ตัวเลย29นะนี่เลขต่ำๆต้นๆผมคิดว่าน่าจะสร้างแค่จำนวน39องค์แล้วล่ะนะ โอ้โห สุดๆนะครับสั่งน่าจะสร้างตามจองนะ โอ้ ไม่ใช่ตามจองหรอกออกมาแป๊บเดียวก็หมดนะผมไปแย่งกับเขามา สวยจริงๆนะครับเหรียญกลมๆอย่างนี้แหละ คนไทยเขาชอบกัน นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปสวยๆให้ดูนะ มา อันดับ2เลยนะครับอันดับ2เลย มาดูกล่องนี้กัน ลงยาลายธงชาติว่างั้น ลงยาลายธงชาติจะสวยขนาดไหน นี่นะ โอ้โห มาดูครับ เฮ้ยอะไร เนื้ออะไรลงยาลายธงชาติรู้แต่ว่าลงยาลายธงชาติหรือว่าเงินลงยาลายธงชาติแน่นอนเลย เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับที่ผมสั่งไว้ โอ้ สวยสุดๆนะครับสวยสุดๆอ่ะมาดูเนื้อเงินนะครับดูหน้าหลวงพ่อกัน นี่ โอ้ยเนื้อเงินนะลงยาจีวร นะ ลงยาจีวรเนียนนะ คุยพื้นด้วยนะครับคุยพื้นด้วยเดี๋ยวลงมาดูลายธงชาติกัน อ่าฮะ คุยพื้นนะธงชาติคุยพื้นยาแดงคุยพื้นยิ้มทวีทรัพย์ชัดเจน นะ ถ้าผู้สร้างไม่ตั้งใจนะครับไม่ใส่ใจเหรียญคงไม่ออกมาสวยขนาดนี้ นะครับเหรียญคงออกไม่สวยขนาดนี้นะเพราะความตั้งใจอ้าวหลุดออกมาละมาดูเหรียญจริงกันเลย นะไม่ต้องดูผ่านไอ้กล้องละไอ้ผ่านกล้องละ ดูชัดๆไปเลย โอ้โห นะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ เนียนกริบนะครับเนียนกริบ เรามาดูกันนะครับด้านหลัง ฟึบนะครับโอ้โห มาอย่างสวยเลยมีไก่โคตรไก่นะ เมื่อกี้เหรียญเนื้อเงินลงยาไอ้หน้ากากทองจะต่อไก่อยู่ฝั่งนี้นะแต่องค์เนี้ยต่อไก่อยู่ฝั่งเนี้ย ต่อคนละฝั่ง ดูไก่ครับ โอ้เลข 92อีกแล้วนะครับเลข92โอ้โห จะบังเอิญอะไรขนาดนี้นะครับเลของค์เมื่อกี้เลข29องค์นี้เลข92นะครับเหมือนมี93ตัวอีกแล้ว มาเปรียบเทียบมาดูกันนะในจุดของตัวเลขมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดละ มาดูกันครับโอ้โห มาดู9ตัวนี้ก่อน นี่นะครับเลข92ถ้าดูเรียงๆนะ2999นะส่วนมาตัวนี้ปุ๊บอยู่คนละมุม ส่วนตัวนี้9299นะ9299 99ตัวข้างล่างนี้นะครับก็คือเป็นอายุของหลวงพ่อนะ99ล่างนี้อายุของหลวงพ่อส่วน2992ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นเลขโค้ดเป็นเลขโค้ดที่ว่าองค์ที่เท่านั้นองค์ที่เท่านี้นะโอ้โหจบกันไปนะครับกับ2เหรียญสวยๆสุดสวยสุดซึ้งเลยทีเดียว ผมว่ามีคนที่ดูแล้วอยากจะได้กับผมแน่นอน นะ ดูแล้วอยากได้กับผมแน่นอนนี่นะคู่กันสวยๆเลย นะ โอเคนะครับวันนี้เราได้เห็นวัตถุมงคลแล้วนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมขอให้บารมีของหลวงพ่อนะครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตอยู่ดีกินดีแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยทั้งสิ้นทั้งปวงไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็หลงนะครับไปหาใครนะครับก็ขอแต่มีความสุขรอยยิ้มเข้ามานะครับมีแต่คนยิ้มทักมีแต่คนอยากจะรู้จักเหมือนรุ่นนี้เลยนะครับยิ้มทวีทรัพย์นะครับยิ้มแล้วได้ตังค์แน่นอนยิ้มแล้วได้เงิน โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมประสินอินดี้ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากจะติดต่อผมนี่เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ตรงหน้าจอแล้วนะครับกับ LINE ID สามารถติดต่อผมได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม